สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ อยู่กับช่อง Noelle นะ วันนี้นะคะ เราก็ จะมาเปิด พี่ซันเดย์กันนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะ ID นะคะ ไม่ได้เล่นนานมากนะ เป็นสายฟรี 100% นะคะ คือพลาดตู้โรบินไปนะ คือเปิดแล้วแหละ แต่ไม่ออกสักทีนะ สายฟรีเพชรไม่พอเนาะ ก็เลยเก็บดองไว้มาตู้นี้นะคะ ดูซิว่าจะหลุดเลทหรือเปล่า เรามีอยู่ 117 ตัวนะคะตอนนี้ ถ้าได้ตัวซันเดย์ปุ๊บ นอยว่า Noelle จะเปิดตู้อันนี้ต่อนะ เอ้ย LC ประจำตัวต่อนะ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนซื้อก่อน คุ้มสุดตัว นะ 10 โลแรก จะบอกว่าประวัติหายแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวก่อนนะ จะบอกว่าประวัติหนูหายแล้วนะ เพราะไม่เล่นตั้ง6เดือน อันนี้สุ่มตู้ธรรมดานะคะเนี่ย โอเคป่ะ ปึ๊บ มาหรือเปล่า อุ้ย ขอให้ไม่หลุด ขอให้ไม่หลุดนะคะ ประสาน อุ้ย ยัง <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยวมีแต่3ดาวอะ ประสาน สวย <laughs> เพราะว่าตู้โรบิน Noelle สุ่มไม่ออกไง เข้าใจไหม แล้วพอมา ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ 70 โลนี่แหละมั้ง เพราะว่าโรบินไม่ออก ไม่มีเพชรก็เลย งอมเลิกยาวเลย จนพี่มานี่ก็ขอสักหน่อยละกัน <laughs> โอเค อ่ะต่อไปไป LC ประจำตัวนะ มันหลุดป่ะ มัน อ๋อ มันหลุดด้วยนี่ เหมือนจะไม่มีการันตีด้วยนะ กลัวหลุดจัง ปึ๊บ ข้ามเลยละกัน อ๋อ ตอนนี้ต่อเนื่อง เก็บไปเอาตัวเฮอร์ต้าดีกว่า เฮอร์ต้าลากไหวสวยมาก ปึ๊บ แต่ไม่ใช่ร่างใหม่ดิร่างจริงเนาะต้องบอกว่าเฮอร์ต้าร่างจริง มาครับออกหรือเปล่า ปั๊บ ปึ้งไม่ออก อุ้ย สองอันเลย เพิ่งได้มาใหม่ด้วย ดีไหมอ่ะ ถ้าอยู่ผาดเดียวกัน ล่าสังหารก็ล่าสังหารนี่หรอ อ่ะครับ โลที่30เอาหรือเปล่า ปึ๊บยังโหลึก อุ้ยมาอีกแล้วอ่ะ อ๋อ เฮ้ยอยู่หน้าตู้ดีกว่า หน้ามาสามอันปั๊บ ที่อยากได้ซันเดย์นี่เพราะว่าโนเอลมีตัวดึง turn ฮานาบินะแล้วก็โบเนียไม่ได้ปั้นเนาะ ก็เลยจะเอาพี่ซันเดย์มา เพราะว่าเป็นนักบุญเวอร์ ออก โอ้โห ลึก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  เท่าไหร่นะ40อันนี้50 50ก็ยังไม่มา60มาแล้ว50 50 60ไอ้เหี้ยหลุดอ่ะ จะไปต่อหรือพอซัมนี่ทุกคน นี่เมโกะ มีอีกอันปะเอาอีกอันมาปะ สอง ไปต่อหรือพอซัมนี่ ว่าอยากได้ LC อ่ะทำไงดี30อยู่เลย จะออกไหมใน40โลอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เพิ่ม ยังไม่ได้แลก เฮ้ยเศร้า อ่ะ นี่ ปึ๊บ อีก50ป่ะ อีก60อ้ออีกนิดเดียว เฮ้ยยายอ่ะ มา เดี๋ยวไปเก็บเพชรต่อ ต้องเอาให้ได้อ่ะ พอได้ซันเดย์ปุ๊บนะ น่าจะหมดตัวทุกคน น่าจะต้องเก็บยาวเพราะว่า free to play ด้วยไง ปึ๊บ ไม่มา 20 20โล ไอ้รอบที่30ปึ้ง ไม่มา โอ้ หืม ฮ่าอีกอันนึงขอมาได้ไหม ขอได้ไหม ปึ๊บ อ้าวไป เราได้ แล้วเราจะใช้ไอซีไหนอะฟรีอะ
一人の時間は安心できる。
ぼんやりとした無調の中で、一つの星が私を照らした。
นี่ สมัยต้องใช้นี่ละมั้ง แต่มันต้องมีผัด ต้องมีตัว DPS ผัดเดียวกันปะ อย่างเช่นล่าสังหารล่าสังหารสองคนอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ปะ โอเคครับทุกคน ลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวไปฟันซันเดย์มารีวิวนะครับ สวัสดีครับ